เจ้าบ่คนตาบอดบ่คนไทยอ่อน บ่บ่ตอบดี คนดีที่หัวใจ ขอไปนั่งเลยน้อย มองกันละสิว่าจังใด เพิ่น
การแห่บุญบั้งไฟนะครับผม
อย่าฟ้าวหวยอ้ายหลาย บ่มีความหมายคือผักหวานปล่อยลอย คนผู้ให้เขาเว้านำแน่จักหน่อย คนผู้ให้เขาเว้านำแน่จักหน่อย มากกว่าใจอ้ายลอยนำกัน ถ้าบุญปีหน้ามีวาสนาบ่ได้ เดี๋ยวบ่รู้ว่าเมื่อการบาป บางบาปให้หายไปไว้เลยบา ไอ้เอ้ยก็จอบส่องมองทางไอ้สิวางหัวใจแม่นปักละวัน แต่วันนี้ไอ้เว้าอีหลีบ่ได้เว้า เว้าไปเลยเลยพอได้ได้ได้ ได้ได้ใส่ใจเอ่ยสุขำปากตอนความเอาใจความฟัง ได้รู้ว่า
ได้รู้ว่า พุ่มเงินพุ่มทองค่ะ นางสาวสร้อยทอง ไพศรีนะคะ นายเทิดดำรง อินวัน ส่วนผาแดงค่ะ รูปหล่อนะคะ นายภูริพัฒน์ ศรีสง่า นายคนสวยของเราค่ะ นางสาวยานิสา เจริญสุขนะคะ ส่วนผู้ถือป้ายของวิทยาลัยก็คือนางสาวประภาวดี โกศรี และนายธนิสร รัญจนัยนะคะ อ่านรายชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ การเว้นระยะนะคะห่างก็ไม่ต้องเว้นมากนะคะ รักษาระยะเวลาด้วย
ก็จะเป็นประเพณีแห่บุญบั้งไฟครับ ประเพณีโฮมครับผม นี่เป็นการโฮมการหยังนี่แหละเนาะ โอเคครับ
ยุคใหม่ สุดยอด
การรำฟ้อนขบวนรวมครับ
อย่าไปเว้ากับเพิ่น อย่าไปเว้ากับเพิ่น เพิ่นสิเมาไปเนาะ
รวมครับ
สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเฮา แล้วบุญบั้งไฟก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
เป็นการจัดงานครับ
แต่ว่าแข่งเรือได้ป่ะ พฤศจิกา ธันวา ตุลา พฤศจิกา แข่งเรือ น้ำกำลังหลาย เหล้ายาปาร์ตี้เฮาก็ลดจักหน้อย สุขภาพดี เอาอย่างสูงเอาว่า
บริเวณหน้างานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม